มองไกลๆ
พี่ยาวจ๋า
เหมือนลูกเจี๊ยบตลาดนัดว่าไงน้องพี่
ตั้งแต่สิ้นด้วยพ่อขาดด้วยแม่ก็มีพี่ยาวนี่แหละคอยดูแลพวกฉันสี่คน
ก็พี่สั่งพ่อพี่สั่งแม่ก็สั่งเขาไว้ว่ายาวเอ้ยกูไม่อยู่แล้วดูแลน้องนะกูจึงไม่หางานการทำนี่ไง
ฉันดีใจมาก
ทำไมอ่ะ
อยู่ดูแลพวกมึงนี่ไง
เลย นี่ อะไรฉันจำได้เลยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะแกนี่ขยันมากออกจากบ้านทุกวันไปเป็นพรานป่าล่าสัตว์
เอ้ามรดกอาชีพของคุณพ่อไง
อาชีพคุณพ่อใช่ไหมนี่พี่ยาวฉันขอถามแกจริงๆเหอะ
ว่า
ถ้าหากว่าแกเข้าป่าไปนะแกเจอเสือใช่ไหมกับแกเจอกวางแกจะเลือกยิงอะไร
เจอเสือก็เจอกวางนี่บางทีต้องวิเคราะห์นะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
เอ้าเข้าป่าเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยมีจำกัด
เออ
ระหว่างเสือกับกวางเนี่ยต้องเลือกยิงเพราะว่าเดี๋ยวลูกกระสุนหมด
อ๋อเหรอ
กวางเนี่ยถ้าเอาไปขายนี่ราคาถูกกว่าเสือ
ถูกกว่าเหรอน่ะ
แต่ถ้าว่าเสือเนี่ยเอาไปขายนี่หนังขายได้แพงนะ
จริงเหรอ
เสือนี่เนื้อคนก็นิยมกิน
จริงเหรอน่ะ
ถ้าเกิดกวางกับเสือกูยิงเสือ
แกเนี่ยนะพี่ยาว
เสือแพงเสือแพง
แกเหมือนจะฉลาด
เอ้าฉลาดที่เสือแพงกว่ากวาง
นี่แต่แกฉลาดไม่สุด ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ
มันจะไม่ถูกยังไง
ถ้าหากว่าแกยิงเสือใช่ไหม แกขายได้ตัวเดียวแต่ถ้าแกยิงปืนเนี่ย แกได้สองตัวเลย
อะไรทำไมไม่ยิงปืน
เออ แกไม่คิดนะแกคิดสิ
ไอ้หน้าเหี้ย แล้วกูก็เอาปืนไปกูทำไมไม่ยิงปืน
เออ
เอ๊ะออกมาเพชรเตี้ยงโง่เลย
นี่
เดี๋ยวกูขอไปนั่งโง่ๆอยู่ข้างเมนแล้วกัน
พี่ยาว พี่
เฮ้ย
นี่
นั่งตรงไหนก็โง่
แกออกจากบ้านไปอะแกไม่ค่อยรู้เรื่องแถวนี้ใช่ไหมล่ะ
ทำไมมันเป็นอะไร
ฉันไปตลาดไอ้เพื่อนฉันข้างบ้านอะแกรู้ไหม
ใครอย่าง
ตอนไอ้นิดอะ
อีนี่นะ
เออ
อีนี่รู้ยังไงอะ
ใช่แกรู้ไหมตอนเนี้ยอยู่ๆมันก็เป็นโรคนี่ท้องมันนะ
ทำไม
แกดูท้องฉันนะท้องคนปกติท้องมันน่ะอยู่ๆก็โตอย่างนี้เลย มันเป็นอะไรไม่รู้
โอ้ยอีนี่ก็ปกติแต่มึงไม่มีกระเพาะ
เฮ้ย ฉันมีกระเพาะนะไม่งั้นฉันจะอยู่ยังไง
มันไม่เป็นจังเลยมึงอ่ะ อีนี่ก็นะที่ท้องใหญ่ๆอะนะ
ใช่เนี่ยท้องมันอย่างนี้เลยแก
นี่อีนี่เขามีผัว
มีผัว
พอมันมีผัวแต่เนี้ยผัวก็ทำมันท้องในท้องมีเด็ก
บ้า ผัวมันจะไปทำในท่าไหนให้มีเด็กเล่า
เอามันโอ้ยนี่น้องมันเพิ่งโตไอ้หาจะอธิบายเอางี้เดี๋ยวกูพูดให้เห็นภาพเลยนะ
มันเข้าไปได้ไงอ่ะ
อ่ะ
คืออีนี่เพื่อนมึงนะคือมันอย่างงี้
ใช่ทำไม
ทีแรกที่เดิมมันก็เป็นอย่างมึงนี่เนี่ย
เอ๊ะเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวสมมติเหตุการณ์นะผู้หญิงนั่งฝั่งหนึ่ง
เออ
ผู้ชายนั่งฝั่งหนึ่ง
เออ
มานั่งดูลิเกเรานี่แหละ
อืม
เออ
ไอ้ผู้หญิงก็มองผู้ชายนะไอ้ผู้ชายก็มองผู้หญิงผู้หญิงก็มองผู้ชายผู้ชายก็มองผู้หญิง
ใช่ เนี่ยท้องเลย
เพิ่งจะมอง มันเพิ่งมองกันที่หาย
มันก็มองอ่ะ
คนไม่ใช่ประกัดอะไรวะ
จะรู้ไหมล่ะ
มันมองกันก่อนพอมองกันไปมองกันมาตอนนี้ลิเกเลิกแล้วลิเกเลิกแล้วไอ้ผู้ชายก็ชวนไอ้ผู้หญิงขึ้นมอเตอร์ไซค์
เออ โอเค
ว่าจะไปส่งบ้านไอ้ผู้ชายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปผ่านป่าอ้อย
อุ้ย
พอผ่านป่าอ้อย
ท้องเลย
ยางเพิ่งจอดรถ
อะไรอยู่วะช้าแท้
มันเพิ่งจอดรถ
ก็ฉันไม่รู้
พอถึงป่าอ้อยปุ๊บไอ้ผู้ชายจอดรถไอ้ผู้ชายก็เข้าไปจัดแจงปูเสือในป่าอ้อยไอ้ผู้หญิงก็เดินตามไอ้ผู้ชายไปไอ้ผู้ชายก็ถอดเสื้อผ้าไอ้ผู้หญิงก็ถอดเสื้อผ้า
ใจเย็น อุ้ย เออ มันท้องแล้ว
มันเพิ่งถอดเสื้อผ้า
โอ้โหแกท้องยากเนาะ
โอ้ยไอ้หนังท้องบาง
ฉันเหนื่อยอะ
ยังพอมันถอดเสื้อผ้าเสร็จไอ้ผู้หญิงก็นอนพอนอนไอ้ผู้ชายก็ทิ้งระเบิดให้ผู้หญิงนี่เลย
ยังไม่ทันท้องเลย ตายแน่ มันจะท้องตอนไหนอ่ะ
มันรุนแรงจังวะ
อีห่าพอให้ท้องนั่งเสือกตายซะอีกไม่ตายเนี่ยมันท้องอีตอนทิ้งระเบิดนี่แน่
ทิ้งระเบิดจะมาตายอะไรเล่าเอ้ยจะมาท้องอะไร
เนี่ย มันท้องไอ้ตกไอ้ผู้ชายทิ้งระเบิดให้ผู้หญิงนี่แน่
จริงเหรอ
ผู้ชายมันมีระเบิดไง
มันมีผู้ช่วยเลยเหรอแล้วเปิดอ่ะ
มันมีทุกคนแหละพอทิ้งระเบิดอีนี่ถึงท้องไง
อุ้ย อุ้ย ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยมีเด็กในท้องเลยอ่ะ ผู้ชายมีทุกคนเลยใช่ไหม
มีทุกคนน่ะ ไม่นะ
พี่ยาว
ไม่นะ พี่ยังไม่พอ พี่ไม่เคย
แกไม่อยากเห็นเด็กบ้างไง
ไม่เอาพี่ไม่พอ
นี่ถ้าแกใจดีอ่ะ
พี่ไม่เคยพี่ทำไม่ถึง
ฉันยืม ระเบิดแกสักลูกนะทิ้งเลยอ่ะ
เฮ้ยแกอย่างงกสิวะกับน้องกับลูกอ่ะ
เอ อ
โอ้
ยืมลูกเดียวเอายืมเดี๋ยวคืนเลยเอา เร็ว
น้องอ้อม
นะ
จะไปเล่นกับคนจังไรนะ
เอา คนใช้ไร หรือจะเอาก็ได้มากแล้ว
เฮ้ยแก
นะ
แล้วฉันไปเดินตอนไหน